เอกภพ และณัฐวุฒิอาศัยนวมเลย ต่างคนต่างหนักครับคู่นี้ครับต่างคนต่างหนักโอ้ยแดงแดงเบียดซ้ายซ้ายขวาแดงซ้ายแดงขวาขวาซ้ายซ้ายมาแดงขวาแล้วก็ นอกเบียดไปเบียดไปโอ้ย เบียดตาย100 เมตรเบียดตาย100 เมตรเบียดตายเบียดตาย100 เมตรครับโอ้ย แดงซ้าย แดงโอ้ยแดงขึ้นโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงไปลงไปอ่ะ เล่นครับเล่นเล่นเล่นมัดเชือกแล้วครับ เข้ามุมก่อนครับเข้ามุมก่อนใจเย็นครับใจเย็น มึงเอาแองเกิลให้มันใส่ไหนเรื่องคนละข้างเลย คู่นี้นะครับใครโดนก่อนมีหล่นนะครับผม ใครโดนก่อนมีหล่นนะครับผม ณัฐวุฒิอยู่ไหน 1 นาทีผ่านไปนะครับผม ต่างคนต่างเวียงมานะครับ อีสาน100 เมตรครับ โอ้ยโอ้ย นับก่อนนับก่อน
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหน ถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอ ตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลย มันคือศึกสงครามที่เลือดสาด คนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาด บางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่า โซเชียลเดือดสัตว์จนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบต่อยสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด ปวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จัก สอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับ รัวหมัดทีเหมือนดาวหาง ไม่มีออมจนหูดับ ปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิดมากก็จับมันเสียบซะให้มิดดามเป็นมาสุดแขนเอาให้ชิดหน้า But respect the rules ไม่คิดค่าพอจบเกมก็ใจใจเราไม่ทิ้งขว้าง